ฝากไข่เนี่ยต้องฝากเยอะแค่ไหน เหมือนเราลงทุนไปแล้วมันเราจะแบบลดความเสี่ยงไปถึงเวลาเราอยากจะมีลูกขึ้นมา เอ้าไข่เราพอหรือเปล่าคุณภาพพอไหมเอออย่างงี้เราจะตอบคนไข้ยังไงอะ
ครับ จริง ๆ แล้วมันจะล้อเลียนไปตามอายุที่มาเก็บไข่
อะฮะ
ล้อเลียนไปตามปัจจัยการมีบุตรยากของคนไข้
อา
ซึ่งจริง ๆ แล้วอะมันจะมีเหมือนเป็นแอปพลิเคชันด้วยเพื่อคำนวณเลยครับว่าเอาปัจจัยต่าง
อืมๆ
ๆ ของคู่มาดูแล้ว คุณจะต้องมีไข่กี่ใบ
อืม
มีตัวอ่อนกี่ตัว
อืม
เพื่อให้ได้การท้องสำเร็จ หนึ่ง คน
อ๋อ
ซึ่งเมื่อคำนวณมาแล้วหลายครั้งก็พบว่า โอ้โฮ มันเยอะมาก
เออ <chuckles>
<chuckles>
ใช่ๆมันก็ต้องอย่างงั้นทีนี้คนไข้ก็จะชอบถามว่าอ้าวหมอหนูยังไม่มีแฟนเลยเนี่ยหนูต้องแบบมาฝากไข่สมมุติรอบเนี้ยหนูได้สิบใบแล้วหนูเอาอีกรอบได้ไหมหมอหนูกลัวหนูกลัวไม่พอ
ใช่ อืม ครับ อืม อืมอือ
เออเราเราจะบอกเขายังไงดีอย่างเงี้ย
ๆ จริง ๆ ผมชอบไอเดียนี้ไอเดียที่ว่าอาจจะเก็บ
เออ เออๆ
หนึ่ง รอบไม่ ไม่เพียงพอ ซึ่งหลายครั้งการละลายไข่ออกมาเนี่ย
อืม
มันจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อาใช่ใช่ๆ
มันอาจจะหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
อาๆถูกต้อง
ขึ้นอยู่กับหลายอย่างเนาะ คุณภาพไข่เอง หรือว่าวิธีการละลายเนาะขึ้นอยู่กับว่า
อืม อืม เทคนิคแล็บด้วยอ่าคุณภาพณวันนั้นอาอืม
ใช่ ถูกต้องเพราะฉะนั้นเอาจริง ๆ แล้วตัวเลือกการฝากไข่อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคน ยังไงเรายืนยันว่า ถ้าคุณรีบท้องด้วยธรรมชาติให้เร็วที่สุด นั่นคือดีที่สุด อืมแต่ถ้ามันไม่ได้จริง
ฮะ
ๆ ก็อาจจะฝากเป็นตัวอ่อนได้ไหม
อืม
ถ้ากรณีมีสามีแล้ว
อืม อา
แต่ถ้าเกิดไม่ได้จริง ๆ การฝากไข่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
อืม อืมถูกต้องก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณในกระเป๋าด้วยเนาะเนาะถ้าคิดเสียว่าซื้อประกันรถได้เราก็ซื้อประกันไข่ได้
ครับ อืม ใช่ครับ ที่ต้องซื้อนะ <laughs>
อา <chuckles> เพราะว่าประกันรถเราอาจจะไม่ได้ใช้เลย
ครับ อาจจะไม่ใช่
ประกันไข่เราก็ได้ใช้นะในอนาคตมันไม่มีอะไรแน่นอนงั้นหมอว่าเจียดเงินซื้อประกันรถมาซื้อประกันไข่
โอเค เนาะอืม สบายใจ
เออแต่กี่ใบก็คุยกับคุณหมอเขาดูอีกทีหนึ่งดีไหม
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
เนาะใช่ๆน่าจะดีกว่า